พลังสตรีสร้างโอกาสพัฒนาอาชีพ ยกระดับคุณภาพชีวิต นี่คือส่วนหนึ่งของกลุ่มสตรีที่รวมตัวกันด้วยความมุ่งมั่น เพื่อก้าวสู่การพัฒนาอาชีพ สร้างรายได้ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
กลุ่มไก่ไข่อารมณ์ดีของบ้านละโพะหมู่ที่ 3 ตำบลป่าไร่ อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานีค่ะ ก็คือเหมือนเลี้ยงแบบกรงตับ แล้วก็เลี้ยงแบบกักขังเขาอะค่ะ ให้มีความต่างหนึ่งในเรื่องของตลาดด้วย เพื่อจะมีความต่างแล้วก็สุขภาพของไก่ แล้วก็ไข่เนี่ยมีไข่แดงอะค่ะ มันจะมีขนาดใหญ่กว่าในท้องตลาด แล้วก็ความมันวาวจะต่างกันค่ะ วัตถุดิบหลักในการเลี้ยงไก่ แล้วก็มีปลายข้าวกับมะละกอสดเนี่ยค่ะ เราจะเอามาต้มเพื่อแปรรูปก่อน ต้มเสร็จก็เอามาผสมกับหยวกกล้วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเอารำกับหัวอาหารมาผสม แล้วก็ให้ไก่เลยในแต่ละมื้อค่ะ เปิดเพลงให้เขาฟังด้วยในช่วงบ่ายค่ะ แล้วเพลงที่เราเปิดเนี่ยเน้นเป็นเพลงลูกทุ่ง เพื่อให้ผ่อนคลายไม่กระตุ้นเขามากเกินไปอะค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่ได้ยื่นกู้อะค่ะ ก็คือมองตลาดว่ามันพอจะไปได้อยู่ เรายังขาดในเรื่องของทุนทรัพย์ในการมาลงทุน ก็เลยตัดสินใจที่จะไปขอกู้เงินจากบทบาทสตรีค่ะ ก็คือในส่วนหนึ่งเราจะแบ่งมาเป็นซื้อแม่พันธุ์ไก่ อีกส่วนหนึ่งก็คือสร้างเป็นโรงเรือน แล้วก็ซื้อเป็นวัตถุดิบในการเลี้ยงไก่อะก็คืออาหารส่วนของอาหารลดต้นทุนพวกรำข้าวโพดปลายข้าวอะไรแบบนี้ค่ะ หลักๆเลยก็คือรายได้เราเพิ่มขึ้น พอหลังจากเรามีไก่เพิ่มขึ้น รายได้เราเพิ่มขึ้น แต่ต้นทุนในการผลิตหรือต้นทุนในเรื่องอาหารนะคะเท่าเดิมแต่รายได้เราเพิ่มขึ้นค่ะ
ปกติก็มีอาชีพกรีดยางอยู่เสร็จภารกิจจากกรีดยางเสร็จแล้วค่ะแล้วก็เข้ามาช่วยกันทำตรงนี้ค่ะมันสามารถเพิ่มรายได้ให้เราจากรายได้ประจำอยู่แล้วค่ะเราก็มีรายได้เสริมเข้ามาจากทำตรงนี้ค่ะ
ทางกลุ่มก็เป็นสมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการขอกู้เงินกองทุนหมุนเวียน เพื่อมาเพิ่มจำนวนไก่ไข่ที่มีอยู่ค่ะให้มีรายได้เพิ่มขึ้น จากเมื่อก่อนที่ว่ากลุ่มเขาเลี้ยงไก่น้อย แล้วก็ได้รับเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาสนับสนุนจำนวนตัวไก่เพิ่มขึ้น แล้วก็ขายในที่ออกขายในแต่ละวันนะเราได้จำนวนเยอะกว่าสนับสนุนซื้อพันธุ์ไก่ไข่เพิ่มขึ้นค่ะ จุดเด่นของกลุ่มนี้ก็คือว่าไก่ไข่อารมณ์ดีนี่เขาจะเลี้ยงปลอดสารพิษเขาจะเปิดเพลงให้ไก่ฟังในช่วงฤดูร้อนนะคะ จะเปิดเป็นเพลงลูกทุ่งให้ไก่ฟัง แล้วก็จะทำอาหารลดต้นทุนเองค่ะ ความสำเร็จของกลุ่มนี้ก็คือสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมีรายได้เสริมจากครัวเรือนที่ว่าเขามีอาชีพกรีดยางค่ะ ก็คือมาหนุนเสริมสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาให้ดีขึ้นค่ะ
กลุ่มเลี้ยงแพะพันธุ์พื้นเมืองบ้านคลองค่ะเดิมก็ชอบเลี้ยงแพะนะคะเป็นครอบครัวนะคะพอมีโครงการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของจังหวัดปัตตานีเขาจะมีการให้กู้เงินให้จัดกลุ่มว่าสตรีเราในหมู่บ้านจะทำอะไรแล้วก็ให้รวมตัวกันคือคุยกับกลุ่มแม่บ้านนะคะว่างานนะคะมากู้ทำอะไรสักอย่างไหมเกี่ยวกับงานอาชีพนะคะเพื่อเสริมรายได้ให้กับครอบครัวณวันนี้ก็คือกู้เงินครั้งที่2นะคะเป็นการค่ะต่อยอดเพื่อจะซื้อพันธุ์แพะมาเลี้ยงในกลุ่มนะคะเลี้ยงง่ายเราเลี้ยงแบบปล่อยแล้วก็มีการปลูกหญ้าให้แพะด้วยเป็นหญ้าเนเปียค่ะสมาชิกก็แบ่งกันค่ะช่วง2คนมาดูแพะในสวนพอประมาณสัก10 โมงเราก็เอาน้ำมาให้อาหารด้วยค่ะอีก2ก็อีกทีมหนึ่งอีก2คนค่ะเพราะว่าในกลุ่มของกลุ่มเลี้ยงแพะพันธุ์พื้นเมืองนี้กู้กัน4คนค่ะก็ซื้อพันธุ์แพะแล้วก็ซื้ออาหารแล้วก็เรามาทำโรงเรือนนี่เดิมมีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราก็มาขยายนิดนึงให้ว่าเราแบ่งเป็นช่องๆนะคะให้กับแพะตัวผู้แล้วก็ตัวเมียแยกกันเพราะว่าถ้าเราไม่แยกนี่คือเขาจะชนกันนะคะคือเราสามารถขายแพะได้แล้วค่ะเป็นรายได้ค่ะงานหลักก็คือมีอยู่แล้วเลี้ยงแพะนี่เป็นเสริมอาชีพนะคะความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นค่ะเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวได้เยอะเลยค่ะดีใจนะคะที่มีโครงการนี้ขึ้นมาที่ว่าทำให้ครอบครัวมีรายได้แล้วสตรีในหมู่บ้านก็คือมีอาชีพที่จากที่ว่าว่างงานก็คือมีอาชีพทำนะคะ
ปกติก็เป็นแม่บ้านว่างๆก็มาทำมาเลี้ยงแพะเป็นรายได้เสริม
กลุ่มเลี้ยงแพะพันธุ์พื้นเมืองของบ้านคลองนี้เป็นกลุ่มลูกหนี้ที่ดีก็คือผ่อนชำระหนี้ไม่มีปัญหาเลยสมาชิกในกลุ่มก็ร่วมมือกันทำงานดีรอบแรกเนี่ยเขาจะมีปัญหาในเรื่องของเงินทุนเขาจะเลี้ยงแพะพันธุ์พื้นเมืองอยู่แล้วแล้วก็เขามีปัญหาในเรื่องของทุนเขาก็อยากจะส่งเสริมชาวบ้านเนี่ยอนุรักษ์พันธุ์ของแพะพันธุ์พื้นเมืองเอาไว้พอเขากู้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีพอเขามีการกู้ยืมเงินมาพอได้กำไรเขาขายแพะขายอะไรไปเขาก็มารวมกลุ่มกันนะคะแล้วก็ทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเขาจะมีปลูกผักหมุนเวียนตอนนี้เขาก็ลงเสาวรสเก็บขายผักได้ทุกวันก็เป็นรายได้ให้แก่ครอบครัวอยากเชิญชวนให้สมาชิกนะคะกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ยังไม่เคยกู้เงินทุนสนับสนุนเนี่ยทำโครงการยื่นเสนอได้นะคะยังเหลืออีกนะคะเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยสมาชิกที่ยังไม่เคยกู้ก็สามารถมาขอกู้ได้
ขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
ที่สนับสนุนความเป็นอยู่ดีขึ้น
ในครอบครัวที่มีรายได้เพิ่มมากขึ้น
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แหล่งเงินทุนในการพัฒนาสตรี เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากเข้มแข็ง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น